รถพันเดียวทั้งร้าน กล่องจูนไม่จำกัดราคาถูก งานฟาร์มเก็บ1วิแบบ The Flash ที่ Roulette Story เซิร์ฟซ้อม story สุดมัน อุ้มเอ๋อได้เลยทันที ตำรวจรับสวัสดิการรายชั่วโมง มี2สี hood ฟ้าและแดง พร้อมบ้านประจำสี กล่องจูนมีให้ถึง 10 บวกหลังเปิดกาชาครบ หรือซื้อที่ร้านค้าแค่ 4K เท่านั้น จูนแล้วแรงปื๊ดป๊าดกันเลยทีเดียว เงินเริ่มต้นให้ 100,000 GTB ลดโล และอาวุธ 1 ชิ้นเลือก craft ได้เทน AED ไม่จำกัดเกาะ craft เพิ่มได้เรื่อยๆ ของเล่นมีให้ craft เพียบ ระเบิด ฮาคิ ยา stun และอีกมากมาย ฟาร์มไวเก็บเพียง1วิไม่มี process และมีเก็บหิมะรอบเมืองได้เป็นแร่ต่างๆ ไว้ดันอาวุธ AFK นั่งเฉยๆรับของ หรือดำน้ำเก็บสมบัติก็มี จกปูนขายยาไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องมีอุปกรณ์เก็บแล้วขายได้เลย กิจกรรมในเมืองก็มีให้ทั้งวันเปิดมาเรื่อยๆสำหรับ OC กาชาแค่1 OC ได้ถึง 2 ลูก มาแก๊งรับอาวุธเพิ่มพร้อมลงสูตรฟรี ใครตามมาจากเกสอย่าลืมบอกนายกรับของเพิ่ม มาซ้อม story กันได้แล้ววันนี้ ที่ Roulette Story ค่ะ